เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ประเด็นหลังเกมจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากในเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปชนะลีดส์เมื่อคืนนี้ สองต่อศูนย์ ซึ่งทางเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ตอบประเด็นที่น่าสนใจไว้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดประตูที่ยอดเยี่ยมของอเลฮันโด กานาโชและก็เรื่องความฟิตของบรรดานักเตะทัพปีศาจแดงนะครับว่าพร้อมมากแค่ไหนกับโปรแกรมหนักที่เหลือต่อจากนี้เรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับปัจจัยสู่ชัยชนะในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทางเอริค เทนฮากได้ตอบว่ามันก็คือการเล่นฟุตบอลในสไตล์ของเรายังไงล่ะแต่ในเกมนัดเมื่อคืนที่ผ่านมามีอยู่ช่วงใหญ่ๆเลยนะที่เราน่ะไม่ได้ทำแบบนั้นการส่งบอลของเราไม่แม่นยำมากพอและผมคิดว่านักเตะของเราก็มีทักษะดีกว่าพวกเขาเยอะเลยนะและทั้งที่พวกเขาก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นมากมายแต่ถ้าว่าเรากลับไม่นิ่งพอเสียเองเรารีบร้อนที่จะยิงประตูมากเกินไปถ้าเราส่งต่อกันอีกสักครั้งหรือว่าทำชิ่งกันมากกว่านี้อีกหน่อยเราก็น่าจะได้ประตูขึ้นนำพวกเขาเร็วมากกว่านี้แล้วล่ะประตูแรกในเกมวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะนี่คือประตูที่เล่นกันเป็นทีมมาจากการเล่นเป็นระบบและก็มาจากการครองบอลมันเป็นการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมจากลุคชอและก็เป็นการจบสกอร์ด้วยการโหม่งที่ยอดเยี่ยมเช่นกันของมาคัส แรชฟอร์ดมากันที่ประเด็นที่สองนะครับกับเรื่องสภาพความฟิตของทีมด้วยเอริค เทนฮากได้ตอบว่าผมมั่นใจนะว่าทีมของเราทีมนี้มีความฟิตเลยล่ะเรารู้เรื่องนั้นดีฟุตบอลเล่นกัน เก้าสิบ นาทีหรือว่าในเกมบอลถ้วยอาจจะมากกว่านั้นอาจไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีและทีมของเราเนี่ยก็ฟิตระดับนั้นแหละดังนั้นวันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วว่าเราต้องใจเย็นลงหน่อยประตูแรกมีความสำคัญมากถ้าบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเกมมันก็จะง่ายมากกว่านี้ขึ้นอีกเยอะเลยนะแต่ต่อให้ยิงไม่ได้ในช่วงครึ่งแรกคุณก็ยังมีโอกาสอีกเยอะเลยนะในช่วงครึ่งหลังหรือว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของเกมเราแค่ต้องอดทนและเมื่อไหร่ที่คุณทำประตูได้แล้วคุณก็ห้ามก่อความผิดพลาดขึ้นอีกในเกมกลางสัปดาห์ที่แล้วที่เราเปิดบ้านเจอกับพวกเขานะ่ะเรามีความผิดพลาดนะแต่วันนี้ไม่มีเราสู้เราเตรียมพร้อมมาลุยเราชนะในการแย่งบอลหลายครั้งและเมื่อเรารักษาคลีนชีทได้เราก็รู้อยู่แล้วว่าทีมของเรานะ่ะมีนักเตะที่สามารถยิงประตูเพื่อตัดสินชัยชนะให้กับเราได้มาที่ประเด็นต่อไปนะครับพูดถึงผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดด้วยเอริค เทนฮากได้ตอบว่าผมอยากจะบอกว่าผมอยากชมเขามากเลยนะนี่คือการโหม่งที่สุดยอดไปเลยล่ะนี่คือสิ่งที่เขาตั้งเป้าว่าจะทำในทุกๆนัดผมบอกเขาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นแล้วว่าในทุกๆเกมเขาต้องมาอยู่ในพื้นที่ที่จะยิงประตูให้ได้เพราะเขามีความสามารถที่ทำประตูได้อยู่แล้วถ้าเขามีสมาธิอยู่ตลอด เก้าสิบ หรือว่า เก้าสิบห้า นาทีคุณก็เห็นแล้วว่าเขายิงได้จากทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวาการโหม่งเขาเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมมากนะในความคิดของผม และแน่นอนว่าเมื่อเขาอยู่กับเราทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเขาเคลื่อนที่อยู่ตลอด เขาจะได้โอกาสอย่างแน่นอน จากนั้นมันก็เป็นเรื่องของการจบสกอร์แล้วล่ะว่าเขาจะทำมันได้หรือเปล่า ซึ่งเขาเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะ เขามีทั้งความแข็งแกร่งและทักษะที่จะจบสกอร์ได้ รวมถึงความเร็วที่จะวิ่งไปหาพื้นที่ว่างได้ด้วย เขามีความเป็นนักกีฬาเต็มตัวอยู่แล้ว ทั้งความเร็ว แรงกระโดด มันจะเป็นแค่เรื่องของสมาธิเท่านั้น และความเชื่อที่ว่าตัวเองน่ะจะทำประตูได้หรือเปล่า มันก็แค่นั้นแหละ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ พูดถึงประตูของเจ้าหนูอเลฮันโดกานาโชโดยเทนฮากได้ตอบว่า มันเป็นเรื่องปกตินะที่ผลงานของนักเตะแต่ละคนน่ะจะต้องดีขึ้น เขาเป็นนักเตะหนุ่ม เขายังต้องเรียนรู้อีกมากเลยล่ะ เราได้เห็นกันมาแล้วในเกมวันพุธที่ผ่านมาที่เราเปิดบ้านเสมอกับลีดส์เขามีแอคชั่นสวยๆให้เราเห็นหลายครั้งนะ แต่แค่เขายิงประตูไม่ได้ก็เท่านั้นแหละ ผมคิดว่าเขาจำเป็นต้องยิงประตูให้ได้ในจังหวะเหล่านั้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของโฟกัสและการเตรียมตัวที่ถูกต้องนั่นแหละ วันนี้ก็เหมือนกันนะ เขาไม่ได้ลงไปแล้วและสามารถปรับตัวได้ทันที แต่พอเราได้ประตูแรกเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็ได้เห็นทั้งทักษะการเลี้ยงบอล ความเร็ว และก็การกะจังหวะออกตัว และก็การจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของเขาด้วย มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับการลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สี่ร้อย ของดาบิด เดเคอา ดิเทนฮักนะครับได้ตอบว่านี่คือผลงานที่วิเศษมากเลยนะ และมันก็บ่งบอกถึงอาชีพค้าแข้งของเขาได้เลยว่าเขานะมีเส้นทางอาชีพค้าแข้งที่ดีมากขนาดไหน เขายังคงมีความฟิตอย่างเต็มที่อายุก็เพิ่งจะ สามสิบสอง เท่านั้น เขายังมีเวลาอีกมากมายเลยนะกับการลงสนามให้มากกว่านี้ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับการได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ดิเทนฮักนะครับได้ตอบว่าการใช้คำว่ากลับมาถือว่าไม่ถูกต้องนัก เพราะว่าเขาก็ได้เล่นทั้งในเกมกับเรดดิ้งและก็บอร์นมัธที่ผ่านมาแฮร์รี่แม็กไกวร์จะได้ลงเล่นอีกนานนะต่อจากนี้เราต้องการเขานะ เพราะว่าเราคือทีมเดียวในยุโรปที่ยังอยู่ใน สี่ รายการสำคัญ มาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับ สาม คะแนนในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดโดยเทนฮากได้ตอบว่า แน่นอนว่าวันนี้ผมมีความสุขมากนะกับการเก็บ สาม คะแนนที่เอลแลนโรดได้ คุณย่อมต้องมีความสุขอยู่แล้ว เราทุกคนต่างก็มีความสุข และยิ่งไปกว่านั้นผมก็มีความสุขแทนแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนด้วย เพราะเราเอาชนะสงครามระหว่างสองทีมคู่อริได้ แม้ว่าผมยังรู้สึกผิดหวังกับเกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ตามที่เราได้แค่เสมอพวกเขาเท่านั้นในบ้านของเรา แต่การไล่ตามตีเสมอได้ในวันนั้นมันก็มอบพลังให้กับเราเช่นกันนะ วันนี้เราบุกมาชนะพวกเขาได้ ซึ่งผมคิดว่ามันยิ่งจะเป็นแรงผลักดันให้พวกเรานะ่ะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันจะช่วยเราได้เยอะมากนะในเกมที่เหลือต่อจากนี้ สปิริตของทีมก็จะดีแบบนี้ต่อไป แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่เกมนัดต่อไปได้แล้วนะ เพราะมันคือการเจอกับทีมที่มาจากลีกอื่น และแน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกมของเราด้วย มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของแกรี่เนวิลที่ได้ออกมาติงเอริค เทนฮากนะครับในการจัดทีมเจอกับลีดส์เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทางเนวิลนะครับได้ออกมาระบุว่าเหมือนทางแมนยูไนเต็ดจะรู้ว่าหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว และอาจจะให้ความสำคัญกับรายการยูโรปาลีกมากกว่าที่จะพบกับบาร์เซโลนาในช่วงกลางสัปดาห์นี้ครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sports ว่า ผมไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดจะมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนผมดูในช่วงครึ่งหลังในเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดผมไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดจะได้ประตูเลยด้วยซ้ำและไม่คิดว่าเขาจะเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้ด้วย ในตอนนั้นผมคิดว่าเอริค เทนฮากให้ความสำคัญกับเกมเจอกับบาร์เซโลนาในช่วงกลางสัปดาห์นี้มากกว่า เขา drop ลิซันโดมาร์ติเนสและก็ราฟาเอลวารานไว้เป็นตัวสำรอง และก็เก็บพวกเขาไว้เจอกับบาร์เซโลนาและก็ส่งลุคชอกับแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริง ถ้าเขาคิดว่าสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นนี้ แน่นอนว่าเขาจะต้องให้ความสำคัญกับรายการนี้เป็นอันดับแรกเลยนะ ดังนั้นผมคิดว่าแม้แต่ตัวเขานะก็คงรู้แล้วแหละว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเกินเอื้อมไปแล้วล่ะ และเขาก็รอดตัวไปนะกับผลการแข่งขันในเกมกับลีดส์เมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ถึงพวกเขาจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าแมนยูไนเต็ดน่ะจะกลับมามีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด และส่วนตัวผมนะแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลก็ดูจะมีภาษีดีกว่าพวกเขาด้วยในตอนนี้ เรามาปิดท้ายที่ทีมยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ จากทาง บี บี ซี โดยในสัปดาห์นี้ครับก็มีนักเตะจากทัพปีศาจแดงติดมาด้วยกัน สอง รายนะครับ ได้แก่ลุคชอ และก็มาคัสแรดฟอร์ด ทั้งนี้ครับกับทีมยอดเยี่ยมของ บี บี ซี ในสัปดาห์นี้มาในแผน สาม สี่ สาม นายทวารเป็นวินเซนต์กุเอต้าจากคริสตัลพาเลส สามกองหลังนะครับมีเครกดอลสันจากวูฟแฮมตันวาลฟาสจากเลสเตอร์ซิตี้และก็ลุคชอจากทัพปีศาจแดง ด้านกลางสี่รายนะครับมีวิลเลียนจากฟูลแลม เควินเดบรอยจากแมนซิตี้ เอนโซเฟร์นันเดสจากเชลซี และก็เจมส์แมดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้ ส่วน สาม ตัวรุกนะครับมีมาคัสแรดฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ด ไอแวนโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ด และก็เคเลซี่อิเคียนาโชจากเลสเตอร์ซิตี้ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม